สวัสดีครับ ผมนายธนชัยเชื้อตาย นักพัฒนาชุมชนชำนาญการ นจพที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลคนพิการที่ได้รับการจ้างงาน องค์การบริหารส่วนตำบลหัวเมือง ได้รับอัตราการจ้างงานจำนวนสองอัตรา หนึ่งนายอำนวยต่อสนิท สองนางพิกุลกามาศ คนพิการที่ได้รับการจ้างงาน ได้รับมอบหมายให้ช่วยงานสวัสดิการสังคมและพัฒนาชุมชน งานสวัสดิการสังคมและพัฒนาชุมชน มีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน และงานสังคมสงเคราะห์ประชาชนในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลหัวเมือง การจ้างงานคนพิการ ไม่เพียงแค่เป็นการสร้างโอกาส และการสร้างรายได้ให้คนพิการ แต่เป็นการสร้างคุณค่าในตัวเองของคนด้อยโอกาส ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเมือง เราเชื่อว่าหากบุคคลได้รับการฝึกฝนขัดเกลาที่ดีพอก็สามารถทำทุกอย่างได้เหมือนคนปกติทั่วไป คนพิการที่ได้รับการจ้างงานที่นี่ก็เหมือนกัน สามารถช่วยเหลืองานและทดแทน การทำงานของบุคลากรทั่วไปขององค์การบริหารส่วนตำบลหัวเมืองได้เป็นอย่างดี ในอนาคต เราวางเป้าหมายให้คนพิการที่ได้รับการจ้างงานเข้าร่วมอบรมหลักสูตรต่างๆของรัฐ และร่วม ทำงานกับหน่วยงานอื่น เพื่อฝึกฝนและพัฒนาศักยภาพของตนเอง เพื่อให้คนพิการ สามารถเข้าขับเคลื่อนงานของคนพิการในพื้นที่ตำบลหัวเมือง เพื่อสร้างโอกาสให้คนพิการคนอื่นๆต่อไป
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอำนวยต่อสนิท พิการทางการเคลื่อนไหว ได้รับการจ้างงานโดยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด ตำแหน่งผู้สนับสนุนงานสวัสดิการสังคม และพัฒนาชุมชน งานที่ได้รับมอบหมาย ให้ดูแลงานกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลหัวเมือง งานจ่ายเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุและคนพิการ งานลงทะเบียนผู้สูงอายุและคนพิการ ก่อนการจ้างงาน ไม่มีอาชีพที่มั่นคง ไม่มีเงิน ไม่มีรายได้จุนเจือครอบครัว หลังจากที่ได้รับการจ้างงาน มีเงินเก็บเพิ่มขึ้น มีอาชีพเสริม จากการทำงานที่ประจำแล้ว ทำให้มีการออมมากขึ้น สามารถสร้างบ้านของตัวเองได้ และด้านสุขภาพ มีการเข้าร่วมโครงการ เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน ทั้งในทางภาคทฤษฎีและการปฏิบัติ ได้ช่วยเหลือคนพิการในพื้นที่มากขึ้น ได้ความรู้จากการทำงานเพิ่มขึ้น ได้เข้าร่วมอบรมกิจกรรมโครงการต่างๆของทางหน่วยงานต่างๆ ทำให้มีความรู้นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน และช่วยเหลือคนพิการในด้านต่างๆ สุดท้ายขอขอบคุณบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด ที่ให้โอกาสคนพิการได้ทำงานในพื้นที่ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ นางพิกุลกามาศพิการทางการเคลื่อนไหว ได้รับงานจ้างงานจากบริษัท หลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด ตำแหน่งผู้สนับสนุนงานสวัสดิการสังคมและพัฒนาชุมชน ก่อนจ้างงานดิฉันไม่มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวทำค่าใช้จ่ายในครอบครัวไม่เพียงพอ หลังจากได้ทำงานทำให้คุณภาพชีวิตและมีเงินออมไว้เพื่อใช้จ่ายในอนาคตและส่งลูกเรียนหนังสือ ดิฉันเข้าร่วมกิจกรรมเชิงสังคม เช่น กิจกรรมปลูกป่าและช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและลงพื้นที่ในชุมชนเพื่อสำรวจและช่วยเหลือคนพิการ คุณค่าที่ได้รับหลังจากการทำงานดิฉันรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือคนพิการให้เข้าถึงสิทธิคนพิการทำให้คนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณ บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดที่ให้โอกาสดิฉันได้มีงานทำ มีรายได้มาจุนเจือครอบครัว และเกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง และยังสามารถเป็นแบบอย่างให้คนพิการอื่นๆรายต่อไปขอบคุณค่ะ